สวัสดีครับ ผมชื่อมังกร เกิดที่กรุงเทพ โตที่กรุงเทพ เรียนที่กรุงเทพ ช่วงปิดเทอม คุณแม่พาผมไปเยี่ยมคุณยาย ที่บ้านบ่อน้อย จังหวัดอุดรธานี ที่ที่แม่เล่าให้ฟังว่าเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินแดนที่สนุกสนาน ผมตื่นเต้นมากๆเลย ที่จะได้ไปที่นั่น
เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดวะมาแต่ไสวะคือบ่เคยเห็นน่ะ
แมนแมนแมนบ่เคยเห็นเลย
ผู้ใดวะ
เฮ้ยเพื่อนโตโยนี่บอกคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ใช่ใช่เรามาหายายโรงเรียนปิดเทอมน่ะ
หมูเฮาก็ไปด้วยกัน
โตมาจะไสเรามาจากกรุงเทพ
ปาดเด็กกรุงเทพ
หมู่เฮาว่าสิไปเที่ยวโตสนใจไปนำบ่
ไปนำบ่
ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราขอแต่งตัวก่อนแป๊บนึง
ปาดพูดไปเที่ยวแหม
คุณยายเล่าให้ผมฟังว่าที่บ้านยายมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์สืบทอดกันมายาวนาน และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คืออาหารพื้นบ้านนี่แหละ ระหว่างทางที่เพื่อนๆพาผมไปเที่ยวบรรยากาศดี แบบที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย สิ่งที่ผมเจอเยอะที่สุด พืชสีเขียวๆขนาดเล็กคล้ายๆไข่ปลาเลยลอยอยู่บนน้ำมีอยู่ทุกที่ เพื่อนๆผมบอกว่านี่มันคือสุดยอดอาหารเลยนะ มีโปรตีนสูง และยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้อีกด้วย
เออ
มีเก้าอี้ให้เรานั่งไหม
เก้าอี้
นี่ละเก้าอี้ธรรมชาติ
เนี่ย
เฮ้ย
ปิ้งปลาเค็ง
อะไรเนี่ย
ปลาเค็งปลาเค็งนี่อ้อมหอย
ของแซ่บของแซ่บ
ของอร่อยของอร่อยกินได้จริงๆเหรอ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
แกงไข่ผำ
ไข่อะไรนะ
แกงไข่ผำ
อาหารที่อร่อยถูกปากถูกใจผมมาก ก็ไข่ผำนี่แหละ อืมอร่อยดีเราชอบ
กินหลายๆตัวมากง้อสิพาไปหา
อืมอร่อยอร่อย มันเหมือนหนอนเลยเนี่ย
เห็นดองแดง
เนี่ยมาหอดแล้ว อันที่โตกินเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยนะ ใช่เหรอ
แมนแมนนี่แหละอันที่โตกินนะ
นี่ละไข่ผ
ว่าเห็นหยัง นี่ล่ะของแสบ
แล้วเราจะเอาไปกินได้ยังไงอ่ะมันกินได้แน่นะ
ำนี่ไข่ผำหรือไข่น้ำหรือวูเฟียโกโบซา
เดี๋ยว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 เราขอทำด้วยหน่อย
นี่ตัวล่องตักเบิง
ไหนเราขอดูหน่อยสิ อุ้ยมันน่าอร่อยจริงด้วย
โอ้ไข่ผำ
เออเขาสิไปเฮ็ดหยังกินดีวะ
เออเขาเขาเสียไปเฮ็ดหยังกินดี
เออ
เรามีเมนูแนะนำ
ฮะ
เมนูแนะนำ
ผมมีเมนูพิเศษสำหรับไข่ผำรับรองว่าถูกปากถูกใจเพื่อนๆทุกคนแน่นอน
หมูห่อเอง
อ๋อ แล้วพวกนายเอาไข่ผำไปทำอะไรกินกันบ้างอะ
อืม เอาไปแกง
เอาไปอ้อม เอาไปทอดใส่ไข่
เอาไปย่ำ เดี๋ยวดูนี่ก่อน ไข่ผำถือว่าเป็นเมนูซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านบ่อน้อยเลยล่ะ แต่ผมจะทำให้ทุกๆคนรู้จักไข่ผำเวอร์ชั่นใหม่ ด้วยช่องทางโซเชียลนี่แหละ
เราโตที่พ่อเห็นยังหนีมั่งก่อน
อันดับแรกใส่เนยลงไปก่อน แล้วค่อยเอาไข่ผำลงไปทีหลัง ไม่ใช่ว่าเมนูที่มีอยู่แล้วไม่ดี แต่ผมอยากให้ทุกๆคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ต่อไปเราจะเอาไข่ผำที่ผัดเสร็จแล้ว มาใส่ในแม่พิมพ์ช็อกโกแลต แล้วเราก็เอาช็อกโกแลตมาเทปิดอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้น ว้าว นี่คือชอคผำ
ฮะ ชอคผำ
ว้าว เมนูชอคผำมีคนสนใจมากกว่าที่ผมคิด ผมหวังว่าชอคผำของบ้านบ่อน้อยจะไปอยู่ในจานบ้านของทุกๆคน พวกนายเราขอบใจมากนะ อย่าลืมซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านบ่อน้อยนะ ชอคผำจะไปอยู่ในจานของบ้านทุกคน บ๊ายบาย